เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านวิชาการให้เป็นมาตรฐานสากลแก่ครูและนักเรียนให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ นับเป็นพระกรุณาที่อุ่นไปด้วยสามารถอันซึ้งกำซาบแผ่ซ่านอยู่ทั่วทุกอณูแห่งความสำนึก
และหาใช่เพียงมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์เท่านั้น
ที่ได้มีเธอ เป็นพลังงานสำคัญ เรานั้นรู้เธอทำเพื่อใคร เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเธอไม่ไหวหวั่น เพื่อที่จะให้เรา นั้นก้าวเดินต่อ ใครมองเห็นเธอ แต่สำหรับเรานั้น เธอเหมือนดังกับแสง ที่มองไม่เห็น แต่เมื่อส่องสะท้อนสิ่งที่ซ่อนเร้น ก็เด่นชัดขึ้นทันทีเปรียบเธอกับแสง แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้ ได้มอง ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะเป็น
ครั้นเมื่อพระองค์ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย พระปณิธานหาได้เสื่อมสลายไปในกาลนั้นไม่ บรมราชจักรีวงศ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีวิชาการ เพื่อมุ่งหล่อหลอมสติปัญญาของเยาวชนไทย ให้เปี่ยมล้นถึงพร้อมกับการเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่าต่อสังคม และประเทศชาติอันเป็นที่รัก เหตุนี้เอง สืบเนื่องตราบถึงปัจจุบัน
ลองหลับตาลง แล้วใคร่ของสถาบันอันเป็นที่รักหนึ่งเดียวที่และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ล้วนทรงตระหนักในความเป็นไทยความมีอารยะความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆความผาสุกแก่บุคคลในชาติมาอย่างยาวนาน และขอให้เชื่อมั่นเถอะว่าจะดำรงอยู่เช่นนี้ ตลอดไป
เมืองใด ไร้สิ่งอันพึงมี ย่อมเสื่อมศักดิ์ศรี ไร้คุณค่ นัยยะจากบทพระราชนิพนธ์ดังกล่าว มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จึงจัดให้มีการแข่งขันทักษะท วิชาการขึ้นเป็นประจำทุกปี และในปีพุทธศักราช 2553 ได้กำหนดจัดการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกวิชาการระดับชาติครั้งที่ 9 ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร
ในนามของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มหาวิทยาลัยนเรศวรและจังหวัดพิษณุโลก ขอต้อนรับคณะครูอาจารย์ ตลอดจนคณะนักเรียนจากทุกศูนย์ทั่วประเทศ ด้วยความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เราพร้อมแล้วที่จะเป็นกลไกในการร่วมกันขับเคลื่อนด้วยพลัง
ครับสำหรับดนตรีมังคละนะครับผมเป็นการแสดงที่ได้แบบอย่างมาจากประเทศศรีลังกานะครับผมครั้งเมื่อคราวที่มีการเผยแผ่ลัทธิลังกาวงมายังประเทศไทยนะครับดนตรีได้แปรสภาพไปตามอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นนะครับ หลังนะครับตัวกลองยาวประมาณ4 นิ้วนะครับและในวงเดียวกันจะมีปี่นะครับที่มีลักษณะคล้ายปี่ชวานะครับจำนวน1เราอยู่ในขบวนด้วยนะครับ และมีกลองสองหน้าขนาดใหญ่นะครับซึ่งกลองสองหน้าไปครับ
ขอสา ขึ้นประนม องเกศา บูชาคุณครูผู้สั่ง สอนพระครูเท่า องค์พิ คเนศเสกสุนทรศิลปะเป็นอาภรณ์การสืบสวนกรอกกรอก เสียงดังกลองมังคละเครื่องจังหวะกรับฉับโมงลอยลมหวนกลองยืนกลองหลอนสอดสำนวนที่เย้ายวนลูกยอเทพทองเอ่ย